Schaut mir das berühmt, das
กำลังจะก่อ
Das
โครงนะคะ ขึ้นโครงมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นรูปร่างแบบไหนนะคะ มีคนมาช่วยทำบ้านผักให้นะคะ บ้านผักนี้ซื้อประมาณ
Nicht ganz so hoch.
สองร้อยสิบห้ายูโร ถ้าพูดถึงตกไทยก็ประมาณเจ็ดแปดพันค่ะทุกคน ใครที่อยากได้สวนผักนะคะ ก็ไปซื้อมาได้นะคะ ส่วนส่วนตัวผักนี่ก็ที่ปลูกผักนะคะ ซื้อเท่าไหร่นะอ่า ประมาณแปดสิบยูโรจ้ะ เนี่ยนะคะ ตัวปลูกผักสี่เมตรสี่เมตรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะว่ายังไงนะคะ น่าจะดูออกนะคะนะว่าจะออกมาในลักษณะแบบไหนนะคะ นี่เราทำไว้เพื่อที่จะเวลาอากาศมันเย็นค่ะทุกคน ผักมันก็จะได้ไม่ตายนะคะ